อู้ เปิดออกใส่ใส่เบิ้งใส่ ใส่ขยับครับผม ใส่ขยับครับ ตุ่มก็ขุดลงให้มันอันนั้นเด้อพี่น้องแตกซวด มี มี หลังเรียกเขาพอเลยกลับบ้านซะเพียงหลังนี้เลี้ยวไปเห็นใส่ดันแต่ไกลเลยพี่น้อง เป็นได หวังว่าคงจะบดตัวจะของสันแล้ว ใส่ดันหน่อย เงียบแท้ โอ้ ตุ่มไม้ครับผมสองตัว มิดอิ่มซิม บ่มิดครับผมหลังนี้บ่มิดไอ เขาคักเขาเนี่ยเด้อพี่น้อง นี่ตัวงามเลยครับสี่หาหกตัวละ ไผว่าบ้านผมแรง เสือเขาโหลดพี่น้อง โอ้ย คนบ้านเขาบ่แล้วครับผม พาพี่น้องมายามปลาไหลครับมื้อนี้ ใส่ไปสิบห้าหลังเนาะ สวัสดีตอนเช้าเนาะพี่น้อง เมื่อวานมาถ่ายคลิปย่างกูครับตอนใส่เนาะ บัดไปฮอดบ้าน ไปหาคลิปบ่เห็นครับผมละงึด <laughs> อาถรรพ์ครับเนาะทางนี้ มื้อนี้ก็ใส่น้ำสาอยู่ สี่ห้าหก หกเจ็ดสะครับ แล้วก็อยู่ห้องเนาะ สิบห้าหลังเฮา เหยื่อกับดินจอมปลวกกับ บักหอยกับอีปูครับพี่น้องตำใส่กันพอเหนียวเหนียวครับสูตรเก่าเฮา สูตรหลังละเป็นโลเลยครับ ผมไปถ่ายอยู่พูนหกหลังสุดท้ายครับตอนใส่เบิ้งเมื่อวานนี่ แต่ว่าคลิปมันหายครับผม แต่เดี๋ยววิธีเฮ็ดเหยื่อผมจิเอาขึ้นตอนที่จบคลิปเนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่ไข่ครับท่านใส่ไข่ไม่เตาเขาคัก หลังแรกแหกหมานครับผม ยังบ่ล่ะ คือสิยังอยู่ติ สานี่เคยมาใส่เบ็ดแล้วครับสาหมู่นี่วังเหลืองแรงครับน้ำไหม้เลยครับนี่ เอาเดี๋ยวยามมันจากหลัง จะเกิมโฆษณาหลาย อู้ เปิดออกใส่ใส่เบิ้งใส่ ใส่ขยับครับผม ใส่ขยับครับ ตุ่มก็ขุดลงให้มันอันนั้นเด้อพี่น้องแตกซวด มี วิ่ง หลังเรียกเขาพอเลยกลับบ้านซะเพียง ปลาไหลแล้วมาคักมาเนี่ยเถอะ เอา ปืด เบิ่งงึดอ่อนซ้อนสัตว์เบิ่งแน่พี่น้อง มีมพอเลยครับผม ว่าแล้วตัวบ่ได้ใส่บ่เขาไปหาหมอ สานี่บ่ได้ใส่ครับตุ่มมันเบิด หลังนี้หลังสุดท้ายพอดีเมื่อวานนี่ ไม่หลังเดียวเป็นกิโลเลยเหรอพี่น้อง แถวนี้ปีหนึ่งผมจะมาเท่านึงครับ ผมจะมาแต่น้ำไม่นี่เนาะ ไป หลังที่สองครับผมบัด แรงครับไม่ได้ขี่ดินทราย หลังที่สองครับ ตัวใหญ่มันบ่ค่อยเหลือหรอกครับผมมาใส่เบ็ดได้ไปหลายแล้วแถวนี้ฟังนี่ ได้ไปหาหกเจ็ดตัวแล้วครับซ้ายนี่ มันจะเหลือปะ พันเมาพันเมาส่งตุ่มไปให้กับใส่ในเด้อ ไปหาใส่ตะเบ็ดอยู่หัน ผู้กองนัดคือกันเอา คือวางสั่น โอ้คือบ่มีหรอบัดนี้ ไปใส่เบิด ถึงเบ็ดเบิดแล้วติ บ่เกินกันแท้ล่ะ ห่วย บ่ถือจักตัวพี่น้อง เอาสานี่ ยังบ่คือครับใส่ไว้ซื่อๆอยู่พุ่นเลี้ยกันอยู่แถวกกตาลมันสี่สาเนาะใส่ไว้หกหลังครับ แล้วก็ต้องอ้อมไปพุ่นอ้อมคลองไปพุ่นครับ มันใส่ห้องอยู่เถียงนาพุ่นเนาะเถียงนาขาวๆครับมันเป็นห้อง โอ้ สองหลังหลังหนึ่งก็ถือกระโพด สานี่มีบ่บุ มาใส่เบ็ดก็บ่ค่อยเห็นหูเด้ บ่คือแล้วผมว่า เอาดิ้นอยู่ ถือของเขาอยู่ยังไงก็ได้จักตัว ประมาณสามครับ เหยื่อนี่บ่เอาทิ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมไปใส่อีกครับมื้อแลง เหยื่อเก่ามันก็เข้าคักคือกัน เข้าดีกัน มีแต่ปลาไหลรุ่นนี่แล้วเนาะ เทใส่ถุงมันมันถือหลายๆมันจะออกมันออกได้เด้ครับถ้ามันเทือนกันมาถึงหูงาเนาะ เดี๋ยวเทแป๊บหนึ่งครับ หลังนี้เลี้ยวไปเห็นใส่ดันแต่ไกลเลยพี่น้อง เป็นได หวังว่าคงจะบดตัวเจะของสั่นแล้ว ใส่ดันหน่อย เงียบแท้ โอ้ ตุ่มไม้ครับผมสองตัว สองตัวใหญ่ๆเติบครับ ไปนั่นพี่น้อง สระนี่สองหลังครับผม สระนี่เป็นแต่ไม่เต่าหลาย ปึ๊บ มิดอิ่มซิม ผมว่าแล้วไม่เต่าหลายสระนี่ ปลาไหลสองตัวครับ พุ่นหลังหนึ่ง ก็จะมาตอนนกเขาแต่เศร้าเถอะวะ เพิ่นได้แล้วมาตัวหนึ่ง เอ้อโอ้ หาขวย มิดอิ่มซิม บ่มิดครับผมหลังนี้บ่มิดไอ้ เขาคักเขาเนี่ยเด้อพี่น้อง นี่ตัวงามเลยครับสี่หาหกตัวละ ไป มันนี่สามันถือข้างสิล่ะพี่น้องผู้ใดใส่บ่ถือก็ผมมางึดคักอยู่ นี่หลังหนึ่งครับเป็นแปลน ปูดเป็นต้อนกเขาอยู่พี่น้องเลียงๆเห็นบ่ เป็นต้อดินครับ เพิ่นได้ตัวเนื้อเพิ่นวางไว้ปูนว่าหั่น สระนี่น้ำเก่าคือน้ำใหม่เนาะ จำบ่ได้ว่ามันแห้งหรือบ่แห้ง อาจจะบ่ทันแห้งครับมันมีปลาอีเดือดอยู่ ล็อกซะแน่นเอียดเลย เป็นไดพี่น้อง เป็นไดล่ะครับผม โอ้ตัวนี้ใหญ่ เนี่ยเขาเก็บหมด ตัวนี้ประมาณสี่ขีดครับตัวใหญ่กว่าหมู่นี่เนาะ นี่เอ็มอัญญะสิน อันนี้สองหลังครับพี่น้อง หูบักหลายมามันใส่เบ็ดมันอยู่เลือกกับขี้ตมมันเลี้ยนเนาะ ใส่เบ็ดมันบ่ได้ครับ มิดอิมซิมเถอะล่ะ มันดันอยู่เนาะนี่ นี่ตุ่มไม้เริ่ม เป็นไดตุ่มไม้อะไอ้ บักใหญ่อีกแล้วสองตัว ก็บ่ใหญ่แห้งหรอกครับ เพราะนี่แหละ สี่ขีดห้าขีดบ่ฮอดดอก ประมาณสี่ขีดครับผม ไปมุมพุ่นครับ มุมนี่เด้หูมันหลาย ปึ๊บ ถ้ามองได้ย่านคนหลักใส่ลึกๆเลยพี่น้องมันเป็นแปลน เป็นได เอาคือ ใหญ่สองตัวครับ เนาะงาเฮาปกติดี ไป เดี๋ยวอีกหกหลังครับอยู่ห้องพุ่นละห้องว่าครับเถียงนาพุ่น หมดแล้วครับผม หมายสุดท้ายฮะหกหลังครับ อู้น้ำมาตะพุ่นแล้วมัน ได้ละ ผมสังเกตนั่นละ เขาจะดังไฟอยู่พี่น้อง กูบักตาลครับ วันผมมาถ่ายอยู่หลังนี่ครับ ผมละงึดภาพมันคือบ่ได้คือบ่ได้วิดีโอสินี่ ผมก็เบิ่งให้มันได้เกือบหกนาทีเลยครับ เนี่ย ผมตั้งกล้องไว้นี่เนาะ นี่ขาตั้งนี่ลงไปใส่หัน บอกซะแนบเนียนเลยพี่น้องกลับไปฮอดบ้านหาวิดีโอบ่เห็น ใส่ยาไปน้ำหองเลยพี่น้องคือครับ ว่าเรื่องว่าปลาไหลมันสิมีบ่ก็บ่รู้ครับ ว่าช่วงแล้งผมมาใส่เบ็ดน้ำมันแห้งก่อนครับ ก็เลยบ่รู้ว่ามันมีบ่มีปลาไหล ก็เดี๋ยวสิเทหกหลังนี่ออกก่อนเนาะ ว่ามันถือหลายเดี๋ยวทางเทียหัวมันไปสูบงามันออกได้เด้ ขนาดเทไว้สูงๆอันนี้เทแล้วสามหลังครับ สองหลังหลังหนึ่งมันบ่ถือเนาะสามหลังแรก เทก่อนครับผมนี่แต่บักงามๆเลยเด้ เหยื่อผมเทใส่ถังนี่เนาะพี่น้องเลย สวัสดีอย่างเป็นทางการครับลืมเขา <laughs> บ่ได้แก่เขาวะ เอาหกหลังนี่คันบ่หมานก็ถือว่าคุ้มแล้วครับได้หลายแล้ว พันเหมากับพันกอบกับผู้กองนัด <laughs> ส่งไปให้ใส่ก็ใส่ให้ผมเบิ่งแหน่เด้อตุ่มมันน่ะ ไปใส่แต่แนวอื่นหลาย <laughs> เพิ่นไปใส่อยู่ดอกว่าเพิ่นแหงบ่ค่อยหมาน ไอ้มันของฟรีบ่หมานเลยพี่น้อง สองตัวบักใหญ่ครับ เทยากเด้อบ่คือเทใส่ถุงเด้อนี่ เทอันนี้ ลงไปลูกว่า สอง นี่ก็สองตัวบักใหญ่ ผู้ใดใส่บ่เข้าไปหาหมอเด้อตุ่มผมอ่ะ ไม่เต้าบัด เปียหลังเปียมันคักอะพี่น้อง หกหลังมันตัว หยุดหยุดหยุด แค่หกหลังนี่ก็หลายรู้แล้วครับ พูดอะ เรื่องหน่อย นี่โตกับหลาย โอ้ยมันเที่ยยากเนาะบ่คือถังสี เอาเดี๋ยวเทกันครับคลิปมันจะยาวเนาะเสียเวลา บ่มาคลิปยาวครับ เอาเรียบร้อยครับผมเทไปหาหลัง หลังนี้บ่เทดอกมีเต้าหลายพดไปเทบ้านครับ บ่มันหน่อยเด้อพี่น้อง พูดอะ คันหกหลังนี่เอาถือคือเก่านี่โอ้ จังหมานเด้อปูเด้อ หมองนี้ขังคักเด้ผมสิหมานบ่บุ จะถ่ายคลิปยังบ่ได้คลิปอยู่ ปึ๊บ ยังบ่ล่ะตุ่มเฮา เอาใส่ดันอยู่ครับนี่น้อยหนึงอยู่ผมว่าคมลงดีเติบเลยวัน เอาหญ้าล็อกค้อนแบบนี้แหละพี่น้องถ้ามันมีหญ้า กึกลึก โอ้เอาแล้วพี่น้องหมานล่ะเฮาตุ่มไม้ครับนี่ นี่ต่อปลาไหลสองตัวครับ โอ้ ไปผมว่าน้ำหองเป็นตะคือกว่าอยู่ถ้ามึงนี่ถือกะ เอาเอาบรรยากาศจะน้อยครับผม ตำบลหนองพวงอำเภอปะไทยจังหวัดโคราชเนาะพี่น้อง บ้านผมมีแตนาด้วยครับ นาอันแห้งแล้ง ฝนก็ตกสามเถื่อตะพุ่นล่ะพี่น้องก้อนบ้านก้อนเมืองเขา บ้านบ้านเขาฝนหลายบ้านผมหรือว่ามีน้ำบาด อ่ะ ลองเบิ่งห้องดู ใส่ด้านอุลุด โอ้ บ่คือปันในสระดอกพี่น้อง พื้นที่มันกว้าง กุ๊กลุก กุ๊กลุกเห็นแล้ว โอ้ บ่ธรรมดา จังบ่บัด หนึ่งสองสาม สามหลังครับไว้นี่ละ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาครับ เอาไปแบบบ่ตัดเลยพี่น้องหกหลังสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้เมื่อยได้ยามปลาไหลก็ได้ เสร็จละ เสร็จไปเสร็จเนาะบัด โอ้นี่ผมหมายต้นไม้ไว้อยู่นี่เนาะ ไปลองเฮ็ดบ้างครับเหยื่อสูตรนี่ บอกผู้ใดเฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดดอกว่า นี่มันถือหลายโพดสิเต้นแล้วพี่น้อง แล่นดักดักอยู่พุ่น โอ้ย จัง นะจังงัง ว่ามันซี่เหรอพี่น้อง ไม่เต้าอีกได้ปนเฮามื้อนี่ ไป จากหลังแล้ว สามแล้วเนาะ สนใจตุ้มติดต่อตามเบอร์ในคลิปเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมเบอร์ขึ้นไว้ให้ครับผมก็ add ไลน์เบอร์ตามเบอร์นั้นเลยอีสานเขียวครับ ตุ้มหลังละร้อยสิบบาทครับรวมส่ง เดี๋ยวก็มีแต่โอนเด้อครับ ส่งไปผู้กองมันก็ใส่ทีเดียวนึง ผมมีหยังสู่หอยสู่ปูสู่ขี้กระเดียนได้หรอกพี่น้อง มันปูปลาไก่ยังบอกหลาย ผมบ่ใส่เงี้ยสื่อเด้อผม สัวบ่หลังเนี่ย นี่ก็สาม ก็เข้าหลังละสามดีแต่ละ สามคือสี่ป่ะ หนึ่งสองสาม สามหลังครับ สามตัวประมาณสามหลัง ไปอีกสองหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยววิธีเดียวผมจะเอาขึ้นตอนจะจบคลิปเด้อพี่น้อง กดเบิ่งเอาครับ กับเพจดิดดักปลาไหลผมทั้งเบิดละ ได้ละบัด บุญ ยังเรียนวะ กุกลุก นี่ดินมันแก่นนะครับ บ่ค่อยได้กลวยดอกก็แต่หญ้าพันค้อนไปเลย ไอ้มันจะโตหลายหลังนี่ มันโตมันใหญ่กันมันจะโตจะลูกมัน ไหลสองตัว มาตรฐาน หลังสุดท้าย ความหวังของหมู่บ้านครับผม ตอนนี้มันก็เป็นสระเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่ในสระดอก เปลี่ยนผด ผมว่าปลาไหลมันจะออกมาอยู่ป่าแล้วนะ ตุ่มเฮา อันนี้พอน้ำล่อให้มันออกจากสระเด้ถ้ามันมีเด้ มันสิมาบ่ซั่นล่ะ มีห้อยปลาไหลแล่นมา มีริมซิม ผมว่าน้ำมันน้ำเงี้ยผมเนาะว่านไปทั้งนั้นแหละล่อมันออกมานี่ มันสิมาบ่บุวะ แต่ว่าหลังนี้อยู่หัวมุมเป็นคือกว่าหมู่เด้ แต่น้ำมันตื้นครับ งานบ่เนาะ ตัวใหญ่อยู่มั้งนี่ นั่น ตัวใด หนึ่ง สองสาม สามก็สี่เหรอพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม สี่ตัว ไป กลับรถก่อนพี่น้องยางจะไปก่อน เดี๋ยวมาเทหาหกหลังสุดท้ายครับผมเจ็ดหลังแล้วเนาะ <coughs> บ่ถืออยู่หลังเดียวครับสิบห้าหลังเนาะอันนี้หมูเทมาแล้ว ตัวตรงเต๋อเลยพี่น้อง นี่เหยื่อเขากับผมเหลือซ้ำนี่ละ นี่ สิบห้าหลังผมใส่แค่ปูซ้ำนี่นึง จะปลาไหลมันก็กินน้ำหรอวะปูกับหอยเนาะเนี่ย ดินมันออกสิหมดแล้วครับ เอาเดี๋ยวเทพวกนี้ครับผม เดี๋ยว เทแล้วเดี๋ยวไปสั่งอยู่บ้านให้เบิ่ง คือบ่ล่ะ ไป เกือบหาโลของพี่น้องมื้อนี้ เอาลงไปทำกันเลย นี่ยังหลายมีโต ตุ่มไม้ครับผมหมานด้วยกัน ตุ่มไม้มาสามหลังครับ ได้เป็นอีกหลังหนึ่งมื้อนั้น ฝุ่นเทพเลย ตุ่มไม้เขา เอ๊ะหลุมไอ้เตา แตกสวดเลย จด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  แอม มันสุดในรอบปีครับผม มันจะเตากัดมันหรอบ่เนี่ย โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง ผลงานสิบหาหลังเอา บ่ต่ำกว่าหาโลครับจ้าไปเลย ถุงจะแตกเด้อ สีอะไรพี่น้อง ดูตากันจบจับจบจับอยู่ ตุ่มไม่จะไปล่างขายซื้อเหรอของแท้ โอ้โห มันตัวใหญ่คักๆคือทั้งบ้านเขานี่โอ้ คัก เดี๋ยวมาซ้ำอีกพี่น้องไม้นี่น่าจะมีหลายอยู่ สวยเด้อนะครับคุณ จะไปส่งตุ่มอีกเนาะมือนี่ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเนาะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกัน เงี้ยเก่าอยู่ครับไปใส่อีกมือแรง แต่ว่าผมเอาทุบบักไม้ใส่อีกกับดินจอมปลวกเนาะ กินมันเหม็นยังเขาครับ เชื่อผมผมลองมาแล้วครับ เขาทุกหลังเลยเด้อเหี้ยเก่า เอา ไปกลับบ้านแล้วพี่น้องเมื่อยแล้วสบายท้องแล้ว คิดฮอดแม่ค้าแล้ว <laughs> ใส่เบรกกันเมื่อยครับแก้เมื่อย แต่ผมเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าเบอร์โทรสั่งตุ้ม อยู่เรื่องบนคลิปเหรอครับ โทรไลน์มาเบิ่งเลยมีบ่มี ตุ้มสวยๆงามๆจากค่ายอีสานเขียว ปึ๊บ ละเอียดก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง หุบคอก็จะหุบแบบนี้ มาตรฐานทุกหลังครับ ทอสองนิ้วแล้วพี่น้องนี่ยาวเจ็ดเซนครับ จากฝามานี่เนาะ ใส่ตุ่มสิบสองเซนได้สบายครับ ตุ่มผมมัน ขางละสิบหกเนาะ ฟังละสิบหกสูงสี่สิบสี่ครับพี่น้อง ไปคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันตอนสั่งปลาไหล สวัสดีครับ เอาฮอดบ้านแล้วครับผมไปสั่งเบิ้ง ผลงานปลาไหลเฮา ได้จากโล กะว่าหาโลกว่าๆเด้อ โอ้มันบ่แม่นพี่น้องมันเลยหาโลแล้ว นี่เก็บหกโลครึ่งอะพี่น้อง หกโลสามขีดครับ โอ้ อลังการหมานสุดในรอบปี ไป ขี่รถมาตลอดบ้านนะพี่น้องเขาสั่งแล้วโลหนึ่ง จักได้บ่ได้สั่งไว้ก่อน <laughs> เอาไปนี่ก่อนเดี๋ยวที่ได้ถังครับผม มื้อนี้ก็ไปส่งตุ่มเด้อพี่น้องมื้อนี้ส่งยี่สิบหกหลังครับผม เนาะ ตะไคร้ผม นี่ตุ่มทำการเขาเนาะ ใส่มาบางหันละสิบห้าหลังครับ
อันหมู่นี่น้ำชาวบ้านน่ะชาวบ้าน
นี่ละหมองทำการของผมเฮ็ดตุ่มปลาไหลข่อย ไปเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับผม เงี้ยเก่าน่ะเดี๋ยวไปใส่อีกครับมื้อแลง เบิ่งมันจะหมานไปได้เงี้ยเก่าเฮา ไป ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สำหรับท่านที่เขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะพี่น้อง ไปครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ใจงัวใจเลือดใจ